สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาบอก สอง เทคนิคเพิ่มมิติให้กับใบหน้า เคยไหมคะเวลาที่เราทำจมูกมาแล้ว แต่งหน้าก็แล้ว ถ่ายรูปออกมาก็ยังดูหน้าแบนอยู่ดี วันนี้จะมาบอก สอง วิธีค่ะ ที่จะช่วยเพิ่มมิติให้กับใบหน้านะคะ วิธีที่ หนึ่ง ก็คือการไฮไลท์ค่ะ การไฮไลท์ก็คือการเพิ่ม จุดเด่นให้กับใบหน้าของเรา ให้จุดที่เราต้องการให้โดดเด่นเนี่ยดูสว่างขึ้นนะคะ โดยการใช้สีสว่างนะคะ สีขาว สีครีม หรือจะเป็นสีแป้งที่สว่างกว่าเฉดสีผิวของเราเนี่ยสองเฉด สมมุติว่าเราใช้แป้งเบอร์สาม แป้งที่เอามาใช้ในการไฮไลท์ได้ก็คือสีสีหนึ่งเบอร์หนึ่งนะคะ ก็จะทำให้หน้าเราดูสว่างขึ้นนะคะ วันนี้มีจุดไหนบ้างที่จะทำให้จะต้องไฮไลท์มาบอกมีจุดไหนบ้างที่จะต้องไฮไลท์ มีด้วยกันอยู่ หก จุดด้วยกันค่ะ จุดแรกเลยนะคะ ก็คือบริเวณกลางหน้าผากตรงนี้ค่ะ เราจะไม่ทาเต็มหน้าผากแบบนี้นะคะ เราจะทาเฉพาะบริเวณกลางหน้าผากจุดนี้เลยนะคะ จุดที่สองค่ะก็คือบริเวณสันจมูกค่ะ สันจมูกตรงนี้นะคะ แล้วก็จุดที่สามบริเวณจะงอยปากด้านบนค่ะ จุดที่สี่บริเวณคางตรงกลางนี้เลยนะคะ จุดที่ห้าบริเวณโหนกแก้มด้านบนค่ะ จุดที่หกนะคะ จุดสุดท้ายก็คือบริเวณใต้คิ้วด้านล่างและด้านบนนะคะอืมเพียงหกจุดนี้นะคะ ก็จะทำให้ใบหน้าของเรามีมิติมากขึ้นนะคะ เทคนิคที่สองก็คือเรียกว่าการ contour นะคะ เป็นการลบจุดด้อยบนใบหน้าของเรา จุดไหนที่มันใหญ่เกินไป จุดไหนที่เราต้องการลดความเด่นของมันลงมานะคะ เราสามารถทำได้โดยการใช้สีเข้มค่ะ สีน้ำตาล สีครีมนะคะ หรือว่าสีแป้งที่เข้มกว่าสีผิวเราสองเฉด ถ้าสมมติว่าเราใช้แป้งเบอร์หนึ่ง เราก็สามารถนำแป้งเบอร์สามนะคะ มาใช้ในการ contour shading ใบหน้าของเราได้ สี่จุดด้วยกันค่ะ จุดที่เราจะต้องลบจุดด้อยส่วนใหญ่นะคะ ก็จะเป็นบริเวณกรอบหน้าด้านบนค่ะ กรอบหน้าตรงนี้นะคะ หน้าผากของเรานี่เลยนะคะอืมจุดที่สองค่ะบริเวณกรามนะคะ จุดที่สามก็คือใครที่โหนกแก้มใหญ่นะคะ สามารถเฉดลงมาเลยใต้ริ้วโหนกแก้มตรงนี้นะคะ และจุดสุดท้ายสำคัญมากเลยค่ะ บริเวณจมูกของเราด้านข้างนี้เลยนะคะ shading ลงมาเลยนะคะ จนถึงปีกจมูกที่หนาๆที่เราต้องการให้เรียวและเล็กลงนะคะ เพียงแค่นี้นะคะ ก็สามารถที่จะทำให้เราถ่ายรูปออกมาแล้วหน้าเราดูมีมิติมากขึ้น ลองเอาสองเทคนิคนี้ไปใช้กันดูนะคะ